เฮ้
สุขสันต์วันเกิดนะดิน
ฮะสมาชิกใหม่ หวัดดี
หวัดดีที่นี่ Alice Room ใช่ไหม
ใช่ พวกเธอเป็นคนเช่าใหม่เหรอ
เคยเห็นว่าที่นี่ปะล่ะ ยังไม่เคยแสดงว่าใหม่
นี่คือห้องของพวกเธอนะ เออ มีกฎอยู่ข้อหนึ่ง คือห้ามมีเรื่องชู้สาว
สบาย
ใครอีกอ่ะ หวัดดี เธอ เธอ เฮ้ย
โหพูดเบาๆก็ได้เสียงดังเชียว
ทำอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไร
ขอจะพี่ ขอจะพี่
เออ ที่นี่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะ คือห้ามมีเรื่องชู้สาว
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร นี่ห้องเธออยู่นี่
ก็น่าจะครบแล้วนะเจ้าหญิง ห้องแรกเป็นของคู่เลสเบี้ยน ห้องที่สองเป็นของสาวนักเต้นและห้องสุดท้ายก็เป็นของ อุ๊ปส์
ใครอีกวะเนี่ย
เออพอดีผมกำลังหาห้องพักอยู่อะครับ ผมถามคนแถวนี้เขาบอกให้มาที่นี่ครับ คุณครับ เออคุณครับ คุณ คุณ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
อย่าเผลอใช้กิเลสของตัวเองมาทำลายกฎของบ้านล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาได้ยังไงอะ
มานอนกับเธอไง
อ้าวแล้วห้องนั้นน่ะ
ก็ห้องนี้มันนอนสองคนได้ไม่ใช่เหรอ
หาที่อยู่หรือเปล่าครับ
ขอบคุณค่ะ
Hey, yo, stop. Let me put it down another way.
I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy handsome boy 내 맘 다 가져간 I got a boy 멋진 I got a boy 착한 I got a boy awesome boy 완전.
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นไรอะ
ไม่เป็นไรแค่นี้เอง
มาช่วยดีกว่า
ไม่เป็นไรเราลุกเองได้
แหม สาวๆอาจจะต้องดูเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ เป็นผู้หญิงต้องมีเล่นตัวบ้างนิดหน่อย แต่วงเล็บนะ ว่าแค่นิดหน่อยก็พอ
โอ๊ย
มาช่วยดีกว่า โห เท้าแพงขนาดเนี้ยเราว่าเป็นนอนหยุดซ้อมเถอะ
เราหยุดไม่ได้หรอกมันจะแข่งแล้วอะ
เฮ้ยหยุดซ้อมดีกว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยว่าง ถ้าเป็นโนล้มอีกอะใครจะมาอุ้ม
วันนี้เราร้อนอ่ะอาบน้ำก่อนนะ
ช่วงนี้เป็นอะไรปะเนี่ยข้าวเราแต่นี้แต่หน่อยไม่ได้เลยนะ
จะชวนทะเลาะทำไมเนี่ยก็แค่ร้อนอ่ะจะอะไรกันนักหนา
ปกติเราก็ทำแบบนี้กับข้าวอยู่แล้วอะไม่เห็นข้าวจะเป็นแบบนี้เลย
ถ้าจะคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยดีกว่า
ข้าว ข้าว ข้าว
ว่างปะ
อืม
ไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อย
เออคือ
ไปเถอะ
แน่ใจนะเจ้าหญิงว่าจะใช้กลยุทธ์นี้จริงๆ โถ ไร้เดียงสา
ถ้าเธอจะไปมีใจรักใครคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด อย่างนั้น
ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเราอะ
ร้องมาจากความรู้สึกก็งี้แหละ เออ วันนั้นเราเห็นออกไปข้างนอกกับข้าวอะไปทำอะไรหรอ
อ๋อไปหาอะไรกินอะ ทำไมเหรอทะเลาะกันหรือเปล่า
เปล่า ก็แค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อย
กินอะไรอ่ะเปียโน
อันนี้เหรออร่อยดีนะกินปะ เป็นไรอ่ะน้ำมุยชิว
เชิญสารร้องเพลงมั่งดิเราอยากร้องเพลงเพราะๆมั่ง
ทำไมอะจะเอาไปจีบสาวเหรอ
เฮ้ยบ้าเหรอใครเขาจะไปร้องเพลงจีบผู้หญิงที่เขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วอะ
อุ๊ปส์ ถึงกับหวั่นไหวเลยเหรอจ๊ะ
ทำไมดินทำงี้อ่ะ
เราทำอะไรผิดเหรอ
ทำอะไรเคยนึกถึงความรู้สึกเราบ้างปะ
ยิ้มยิ้มใจเย็นก่อนนะ ว่าแต่เราทำอะไรผิดเหรอ
เราพูดขนาดนี้ดินยังไม่เข้าใจเราเลยอ่ะ
สวัสดีครับ หายโกรธผมนะครับ ผมขอโทษ อย่าโกรธผมเลยนะครับ ผมขอโทษ
ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
เรายอมไม่ได้หรอกที่เห็นยิ้มโกรธเราอะ ดีกันนะยิ้ม
แหมไปอารมณ์ดีมาจากไหนเนี่ย
เปล่า
ยิ้มว่าถ้ามีคนคนนึงตั้งกฎไว้อะแล้วคนคนนั้นอะเขาทำผิดเองอะ เราจำเป็นต้องทำตามกฎนั้นอยู่ปะ เราแค่ถามเฉยๆทำไมต้องทำหน้าเครียดด้วยอะ
อ้าวเชอ มาติวหนังสือด้วยกันไหมล่ะข้าวติวสนุกนะ
เอาสิ
กินขนมไหมดิน
อ๋อไม่เป็นไรเราอิ่มแล้ว
เอ้ยข้าวครีมเลอะอะ
เออแล้วจริงด้วย
ทิชชู่อยู่ไหนวะ
จะ เอาเปียโน ผมเสื้อผ้าเยอะเลยจะไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะแข่งแล้วเรายังเลือกเสื้อผ้าไม่ได้เลยเออดีนว่างไหมช่วยเราเลือกหน่อยดิ
อืมเราก็ว่างนะเดี๋ยวเราช่วยเรียกก็ได้
แล้วตัวนี้อ่ะเป็นไง ทำไมอ่ะ
อืม มันก็ดีทุกชุดแหละแต่ว่าเราแค่อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เปียโนแค่นั้นเอง
เดี๋ยวทินพอก่อน
ไหวปะเนี่ยเราใช่พิวไหม
นี่ดีมาวิ่งอย่างนี้ทุกวันเลยปะเนี่ย
อืมเราก็วิ่งทุกวันแหละ ชอบหาอะไรทำอ่ะคือแบบไม่อยากให้มันว่าง
นั่นดิพอว่างแล้วมันฟุ้งซ่านเนาะ
อืม
ไปกันต่อเหอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้าว
เอ้าเปียโนจะไปไหนเหรอ
วันนี้เรามีแข่งแล้วอะ
อืมโชคดีนะ
ถ้าเราชนะมีอะไรให้เราไหมล่ะ
เราเปียโนอ่ะเราไม่ได้ทั้งใจอยู่แล้ว
ไปแล้ว
อ๋อไม่นานหรอกไปยังล่ะ ไป
เออดิน
หืม
เราถามหน่อยดิ
ว่าไง
สเปคดินเป็นแบบไหนอ่ะ
ถามไม่อ่ะ
ก็แค่อยากรู้
อืมเอาหูมาดิแต่เราบอก
สุขสันต์วันเกิดดิน
อืมเหมือนกัน
อืมเตรียมกันมาปะเนี่ย
ก็ไม่ได้นัดหรอก
ถ้าเรารับของทุกคนไม่หมดเลยแล้วกัน
ไม่ได้หรอกดิน หนังสืออ่ะมันอ่านรอบเดียวก็รู้เรื่องละ ถึงดินจะเอาเล่มอื่นไปอ่ะมันก็ไม่มีค่าเท่ากับเล่มแรกที่ดินอ่านหรอกนะ
งั้นดินต้องเลือกแล้วอะว่าดินจะอ่านเล่มไหน
อืม อืม เราขอเลือกรับของยิ้มมาแล้วกัน
เอ้ย
เฮ้ยเขิน ต้องเขินปะ
ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึก
เหมือนเขิน
เขิน
เออ โอเค
จริง
บอกไปเลย
ๆบอกเลยนะ
เออว่าเป็นยังไง
จริงๆเป็นคนเดียวที่ชอบหนุกป่ะ
เออ
เออดูจากท่าแล้วก็น่าจะใช่อ่ะ
อืม
ใช่
เยอะสุดเลยล้นมากเลยอ่ะ ล้น
ทำไมทำอย่างนี้กับเราอ่ะดิน
เออ
รู้สึกจะชอบอยู่คนเดียว
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเลือกแอลแอลจะพูดว่าอะไร
ก็จะพูดว่าแบบ เอาไงดีอุ๋ยอย่างเงี้ยแบบยังรักอุ๋ยอยู่ไม่ได้ชอบมันจริงจะประชดเฉย
เออแล้วถ้าเลือกอุ๋ยอ่ะ
ถ้าเลือกอุ๋ยก็บอกว่า
ว่าไงดีเอล
ไม่ได้ ไม่ใช่ เอาไงดีแอล
เออจะบอกว่าอะไร
จะบอกว่าขอโทษนะเราคบกับแอลอยู่
เออ
เรารับของเธอไว้ไม่ได้จริงๆรับอะไรมันรับของเราหรือเปล่าวะ
อ่ะแล้วพลอยล่ะถ้าสมมติเขาเลือกพลอยจะบอกว่าอะไร
จริงๆคือ อยากเอาชนะทุกคนเฉยๆไม่ได้ชอบดินเลย เออนี่ถึงบอกว่าไม่อยากให้ดินเลือกก็เพราะอย่างนี้
เราเล่นกับแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง คิดว่าเล่นกับแต่ละคนเราเป็นแบบยังไงบ้าง
ก็ดีนะแต่ละคนมันก็มีแบบ character หลากหลายอ่ะ
เลิกกิน
มึงเลิก
แล้วยังไงต่อ
ก็แบบได้เจอแบบหลายอารมณ์อ่ะ
อืมทำไมถึงไม่เลือกแอล
ก็ ไม่รู้ดิ อาจจะแบบแอลดูไม่รักเราอ่ะ
จริงเหรอ
คือแรงอ่ะ
โอ้ยแอลทำไมอ่ะ
แหม
แล้วทำไมถึงไม่เลือกอุ๋ยทำไมถึงไม่เลือกอุ๋ย
ก็ดูว่าอุ๋ยไม่รักเราอ่ะ
ทำไมถึงอะไรถึงคิดว่าแสดงว่าอย่างนั้น
ก็ สองคนนี้ไม่ได้แสดงท่าทางอะไรกับผมมากอ่ะ แบบเอาทำอะไรก็ทำไปเรื่อย
เยอะเองเว้ย
พระเอกมา
แล้วทำไมถึงไม่เลือกพลอย
พระเอก
ก็มันไม่ได้แสดงท่าทางว่ามันรักผมอ่ะ
ใน
แต่ยิ้มแสดงตลอดเวลา
มันแรก
อุ้ย
เยอะ
อ๋อโอเค
เชอครีมเนื้อ
เชอชื่อใคร